คารวะจอมยุทธทุกท่าน ทุกท่านสามารถสนับสนุนค่าน้ำชาให้แก่ข้าน้อยได้แล้ว ผ่านทาง คิว อาร์ Code ธนาคารกสิกรหรือ True Wallet เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับฟังเรื่องราวของเฉินเซี่ยงกันต่อเลยครับ ท้าทายดินแดนพระเจ้าตอนที่ สิบห้า ปีกแห่งหงส์เพลิง ยามนี้เฉินเซี่ยงได้มาถึงผาปีศาจอมตะ พร้อมก้มลงมองปราณแห่งความตายสีดำที่อยู่เบื้องล่างพร้อมกับพึมพำ ในโลกใบนี้ยังมีเหล่าปีศาจอมตะจริงๆหรือ ซูเหมยเหยาตอบโต้ด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวล แน่นอน อย่าคิดว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงนั้นแข็งแกร่งที่สุด เพราะยังมีอีกหลายขอบเขตที่เหนือกว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือ ขอบเขตนิพพาน เมื่อหลังจากสำเร็จขอบเขตนี้จะสามารถเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์ เพื่อบรรลุเข้าสู่ดินแดนวิญญาณอันไพศาลที่เรียกว่าดินแดนแห่งสวงสวรรค์ ยังไม่ต้องกล่าวถึงดินแดนอันยิ่งใหญ่เหล่านั้น ปัจจุบันดินแดนที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้เรียกว่าดินแดนแห่งนักสู้ เนื่องจากปราณวิญญาณที่นี่เบาบางอย่างยิ่ง ดังนั้นในดินแดนแห่งนี้จึงมีสัตว์อสูรอยู่น้อยมาก เหล่านักสู้ที่แข็งแกร่งเองมักจะเดินทางไปยังดินแดนที่มีปราณวิญญาณอุดมสมบูรณ์ เช่นนั้นแล้ว ดินแดนนั้นย่อมมีนักสู้ที่แข็งแกร่งพร้อมกับสัตว์ปีศาจอยู่มากมาย อย่างที่ข้ากล่าวไป การที่จะไปดินแดนแห่งนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก ถ้าไม่มีความแข็งแกร่งที่เพียงพอ ย่อมตกตายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้ยินเรื่องราวของดินแดนแห่งการต่อสู้ นั่นย่อมทำให้เขาประหลาดใจ อย่างไรก็ตาม มันทำให้เขาตระหนักได้ว่าตัวตนของเขาเล็กจ้อยเพียงใด ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงนั้นทรงพลังอย่างมาก แต่เขาคาดไม่ถึงว่ายังมีระดับที่เหนือกว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงอยู่อีก เจ้าหนู ดินแดนแห่งนักสู้ใบนี้กว้างใหญ่ มีแผ่นดินมากมายรอบๆแผ่นดินที่เราอยู่ บางแผ่นดินใหญ่มีนักสู้ที่น่าเกรงขามมากมาย และในดินแดนที่ไร้จุดจบนี้ยังมีดินแดนซ่อนเร้นมากมาย และในดินแดนซ่อนเร้นเหล่านั้น เจ้ายังสามารถค้นหาขุมทรัพย์เทียบสวรรค์ได้มากมาย แน่นอนว่ามันย่อมอันตรายเป็นอย่างมาก แต่ตราบใดที่เจ้ามีความแข็งแกร่งเพียงพอ เจ้าย่อมสามารถเหยียบย่ำไปทั่วทั้งดินแดนแห่งการต่อสู้อันไพศาลนี้ได้ แต่ตอนนี้เจ้าต้องตระหนักเสียก่อนว่าตัวเจ้าเปรียบได้กับเม็ดทรายในทะเลทรายที่กว้างใหญ่ เป่ยยูยู่กล่าวอย่างเย็นชา เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่น เวลานี้เขารู้เรื่องดินแดนคร่าวๆแล้ว เพียงแค่ยกระดับความแข็งแกร่งของเขาอย่างสม่ำเสมอ ราวกับต้นไม้ในป่าใหญ่ที่เติบโตอย่างมั่นคงไม่ไหวติง ย่อมทำให้เขาสามารถเหยียบย่ำไปยังดินแดนแห่งการต่อสู้ที่มีนักสู้ที่แข็งแกร่งได้ เฉินเซี่ยงกระโดดลงไปในเหวที่มีสระน้ำอยู่เบื้องล่าง ตอนนี้เขามีพลังขอบเขตนักสู้ระดับห้าแล้ว ถ้าพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเขาแล้ว เขาไม่ต้องเสียเวลาในการปีนลงไปแม้แต่น้อย ซุ่ม เฉินเซี่ยงร่วงหล่นสู่สระน้ำอีกครั้ง ซึ่งมันยังคงเปล่งแสงออกมาเช่นเดิม ด้านล่างสระน้ำปรากฏสัตว์ปีศาจอยู่บ่อยครั้ง แต่มันไม่ได้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกหงุดหงิด เนื่องจากความแข็งแกร่งของสัตว์ปีศาจที่มารบกวนเฉินเซี่ยงไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ด้วยความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงในตอนนี้มากเกินพอที่จะจัดการพวกมัน พี่เหมยเหยา ข้าจะใช้สระปีศาจอมตะได้อย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงถามขณะที่กำลังเอามือกวนน้ำ ถ้าไม่กล่าวความจริงที่ว่าน้ำกำลังเปล่งแสงออกมา เขาก็ไม่คิดว่าสระน้ำนี้จะแปลกประหลาด ซูเหมยเหยากล่าว หลังจากที่ปีศาจอมตะถึงแก่ความตาย พลังบริสุทธิ์ปริมาณมหาศาลจะลอยออกมาจากศพของพวกมัน แต่ตัวเจ้าไม่สามารถดูดซับพลังเหล่านั้นได้ เพราะมันไม่ใช่พลังงานของเจ้า เจ้าเพียงสามารถใช้พลังงานเหล่านี้เพื่อชำระล้างร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้า แต่การกระทำนั้นนำมาซึ่งความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว ข้าควรจะอยู่ที่สระปีศาจอมตะนี้นานเพียงใด ซูเหมยเหยากล่าว ข้าไม่รู้ ข้าคิดว่าเจ้าจะสามารถอยู่ได้จนกระทั่งเจ้าไม่อาจทนต่อความเจ็บปวดได้ เจ้าเพียงแค่ลงไปในสระน้ำและโคจรปราณศักดิ์สิทธิ์เพื่อชี้นำพลังเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของเจ้า เฉินเซี่ยงไม่รอช้า รีบถอดชุดออก พร้อมกับกระโดดลงไปแช่ในสระน้ำ เขาสามารถหายใจได้อย่างปกติภายในนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่กังวล นอกจากนี้การที่แช่อยู่ในสระน้ำยังช่วยป้องกันเขาจากสัตว์ปีศาจอีกด้วย หลังจากแช่ลงไปในสระน้ำทั้งตัว เฉินเซี่ยงเริ่มโคจรทักษะปราณศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้น เขารับรู้ได้ว่าร่างกายของเขาถูกบีบอัดจากสี่ทิศทางโดยพลังประหลาด ราวกับว่ามันพยายามบีบร่างกายของเฉินเซี่ยงในลักษณะคล้ายลูกบอล ซึ่งมันทำให้เฉินเซี่ยงต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ในเวลาเดียวกัน พลังที่แปลกประหลาดนั้นได้ทะลักเข้าสู่ร่างกายของเฉินเซี่ยงอย่างบ้าคลั่ง หลั่งไหลทะลวงผ่านทุกส่วนของร่างกาย ราวกับว่าร่างกายกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆ กระดูกทุกชิ้นส่วนของร่างกายราวกับกำลังถูกแมลงขนาดเล็กกัดแทะ ความเจ็บปวดนั้นหนักหนาเสียยิ่งกว่าความตาย น้ำภายในสระปีศาจอมตะเริ่มบังเกิดเป็นฟองขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง สาเหตุย่อมเกิดมาจากเฉินเซี่ยงที่กำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่ภายในนั้น ไม่ทราบว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด ร่างกายของเฉินเซี่ยงเริ่มลอยขึ้นมาจากน้ำ เขานอนเหยียดกายอยู่ข้างขอบสระ พร้อมกับหอบหายใจอย่างหนักหน่วง พลางกล่าวว่า ข้ายังไม่บรรลุเข้าสู่ขอบเขตนักสู้ระดับหกอีกหรือ เจ้าจะคิดว่าเจ้าจะสามารถทะลวงผ่านได้รวดเร็วขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าในตอนนี้เพียงแค่ชำระล้างร่างกายเท่านั้น ดังนั้นร่างกายทั้งหมดของเจ้าสมควรทรงพลังมากขึ้น นั่นรวมถึงจิตใจของเจ้าด้วย ซูเหมยเหยาส่งกระแสจิตมาหา เฉินเซี่ยงยืนหยัดขึ้น พร้อมกับกำหมัดแน่นทั้งสองข้าง เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าตัวเขาในตอนนี้ยังไม่ได้บรรลุเข้าสู่ขอบเขตนักสู้ระดับหก แต่รากฐานที่มั่นคงก็ได้ถูกวางไว้แล้ว ข้าอยู่ในนั้นมากี่วันแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เขาประสบกับความเจ็บปวดทรมานอันไม่อาจจินตนาการได้ภายในสระปีศาจอมตะโดยไม่รู้แม้กระทั่งเวลา เพียงห้าวันเท่านั้น แม้ว่าจะใช้สระปีศาจอมตะเพียงน้อยนิด แต่มันก็ช่วยให้เจ้าสามารถฝึกฝนพื้นฐานของกายปีศาจอมตะ ซูเหมยเหยากล่าว จิตใจของเฉินเซี่ยงในตอนนี้รอบตกใจกับคำว่ากายปีศาจอมตะ มันเป็นชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ณ ผาปีศาจอมตะ หุบเหวเบื้องล่างนี้ มีเสียงระเบิดกึกก้องออกมาเป็นครั้งคราว พร้อมทั้งปราณแท้จริงประหลาดประหลาด ปราณแท้จริงนั้นเต็มไปด้วยสัมผัสกลิ่นอายโบราณแห่งความผันผวน พวยพุ่งออกมาพร้อมกับแรงกดดันลึกลับบางอย่าง ปราณแท้จริงนั้นก็คือปราณแท้จริงแห่งมังกรครามที่เฉินเซี่ยงกำลังแผ่ออกมาจากการฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรคราม เฉินเซี่ยงยังไม่ได้จากผาปีศาจอมตะไป เขายังคงฝึกฝนอยู่เบื้องล่าง ด้วยร่างกายท่อนบนอันเปลือยเปล่า หมัดที่แข็งแกร่งราวกับเหล็กของเขากำลังเพิ่มพูนปราณแท้จริงสีคราม กระหน่ำชกที่หน้าผาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ก้อนหินแตกกระจายอย่างรุนแรงไปทั่ว ทั่วทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยปราณแท้จริง หมัดที่เขาระดมใส่นับไม่ถ้วน ก่อให้เกิดถ้ำขนาดเล็กในผานั้น ลมหายใจของเขายังคงสงบเยือกเย็น นั่นแสดงให้เห็นว่าปราณแท้จริงและร่างกายของเขาในตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นมากขนาดไหน ทุกๆหมัดที่เขาปล่อยออกไป ปราณแท้จริงจะพวยพุ่งออกมาจากแขน ย้อนกลับเข้าสู่ศีรษะ สะสมเพิ่มพูนอย่างฉับพลันอยู่ภายในสมอง ตอบสนองให้เกิดการเสริมสร้างสมองและพลังวิญญาณ นี่เป็นวิธีฝึกสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงที่ฝึกฝนอยู่เบื้องล่างนั้นทำให้เกิดการปั่นป่วนวุ่นวายไม่น้อย จากเดิมที่หุบเหวสมควรสงบเงียบ แต่ตอนนี้กำลังบังเกิดเสียงดังกึกก้องออกมา หลังจากสองวันผ่านไป ปราณแท้จริงของเฉินเซี่ยงในตอนนี้ฟื้นฟูกลับมาอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นมาอย่างมาก ตราบเท่าที่เขาสามารถเปิดทะเลแห่งวิญญาณของเขาได้ เขาก็จะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตนักสู้ระดับหก ซึ่งก็คือสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะทะลวงผ่าน คนผู้หนึ่งจำเป็นต้องเพิ่มพูนพลังวิญญาณให้แข็งแกร่ง เตรียมทะลวงเข้าสู่ระดับหก เฉินเซี่ยงสูบลมหายใจยาว หลังจากฝึกมาแล้วสองวัน เขารู้สึกได้ว่าร่างกายของเขาถูกบีบคั้นอย่างหนักหน่วง ซึ่งมันเกิดขึ้นระหว่างการชำระล้างร่างกายในสระปีศาจอมตะ เฉินเซี่ยงนั่งขัดสมาธิลงบนพื้น หลับตาทั้งสองข้าง จดจ่ออยู่กับการโคจรปราณแท้จริงภายในร่าง แผ่พลังวิญญาณเพื่อสัมผัสถึงประตูวิญญาณ และใช้ปราณแท้จริงทะลวงผ่านประตูนั้น หัวใจหลักของทักษะปราณศักดิ์สิทธิ์ คือการชี้นำปราณแท้จริงและพลังวิญญาณของเฉินเซี่ยงให้ค้นหาประตูวิญญาณที่ซ่อนอยู่ภายในจิตวิญญาณของเขา ผ่านไปไม่นาน เฉินเซี่ยงเห็นประตูทองคำอยู่เบื้องหน้า การที่พบประตูนี้หมายความว่าระดับขั้นสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหน้าเขาแล้ว เฉินเซี่ยงควบแน่นปราณแท้จริงไว้หว่างคิ้ว ทันใดนั้น ปราณสีครามพลันแปรเปลี่ยนเป็นกรงเล็บ และท้ายที่สุดกลายเป็นมังกรคราม บัดนี้ปราณแท้จริงได้แปรเปลี่ยนเป็นมังกรคราม คำรามลั่นอย่างดุร้ายเพื่อโจมตีประตูทองคำ ขณะที่มังกรครามจู่โจมประตู เกิดเป็นเสียงระเบิดพลันดังตู้ม เฉินเซี่ยงมองเห็นรัศมีสีทองแยงตา ในเวลาเดียวกันนั้น เขาเปิดเปลือกตาขึ้น พร้อมกับโคจรปราณแท้จริงทุกส่วนของร่างกาย ธาตุทั้งห้าแห่งปราณแท้จริงทะลักออกมาจากร่างกายอย่างบ้าคลั่ง ก่อให้เกิดลมกระโชกแรง น่าหวาดกลัว พัดปลิวไปทั่วทิศทาง นี่คือพลังของขอบเขตนักสู้ระดับหกหรือ เฉินเซี่ยงปิดตาลง พร้อมกับรับรู้ถึงปราณแท้จริงที่รุนแรงและน่าเกรงขามภายในร่าง และกระจายสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกมาพร้อมๆกัน ท้ายที่สุดปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นล้วนอยู่ในความเข้าใจของเขาทั้งหมด เฉินเซี่ยงลืมตาตื่นขึ้นพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย ในตอนนี้ก็สามารถใช้ทักษะนั้นได้แล้ว เบื้องหลังของเขาพลันระเบิดรัศมีรุนแรงจนสามารถมองเห็นได้ เปลวเพลิงเปลี่ยนเป็นรูปร่างและกลายเป็นคู่ปีกขนาดมหึมา สยายบนหลังของเขา รัศมีที่รุนแรงระเบิดออกมา พร้อมกับประกายแสงและคลื่นแห่งความร้อนที่ปรับตัวสูงขึ้น ดูราวกับเป็นคู่ปีกของหงส์เพลิง ปีกแห่งหงส์เพลิงทะยานขึ้น เฉินเซี่ยงหัวเราะลั่น พร้อมกับคู่ปีกที่กระพือพลิ้วไหว ส่งตัวเขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แค่พริบตาเดียว เงาร่างของเขาก็ทะยานผ่านปราณแห่งความตายสีดำด้านบนเป็นที่เรียบร้อย นี่คือการสำแดงพลังของขอบเขตนักสู้ระดับหก โดยการควบคุมปราณแท้จริงภายในร่างกาย พร้อมกับสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเพื่อควบรวมและทำให้มันกลายเป็นรูปร่าง ปราณแท้จริงภายในร่างของเฉินเซี่ยงสามารถปลดปล่อยออกมาภายนอกเพื่อแปรเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นปีกและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วนี่ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับ กับท้าทายดินแดนพระเจ้าลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ